ครับสำหรับ หน้าเว็บที่ผมกำลังกดอยู่นี้ก็คือหน้าโชว์ยอดของผมนั่นเองนะฮะ ก็ยอดที่คุณเห็นอยู่ 403,000 ตรงนี้นะฮะก็คือยอดที่ผมทำมาทั้งหมดตั้งแต่เริ่มนะฮะนี่ก็จะเห็นว่ามีกราฟอยู่ข้างล่างนะ ตั้งแต่วันที่ผมเริ่มทำนะฮะ จนถึงตอนนี้นะฮะที่มียอดอยู่เท่านี้นะครับผมยอดทั้งหมดก็จะเห็นว่าจากกราฟก็จะเห็นนะครับว่า มันขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะจากตอนแรกเนี่ยอาจจะยังน้อยๆอยู่นะฮะแล้วก็จะค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามระยะเวลาที่ทำนะครับ แน่นอนครับการทำเว็บ Amazon เนี่ยไม่ใช่ว่ามาถึงจะทำปุ๊บแล้วก็ยอดเด้งปั๊บเลยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะฮะถ้าทำอย่างนั้นได้ก็คงจะเก่งเก่งมากๆแล้วเก่งเกินไปแล้วนะครับผม โดยปกติครับความอดทนครับเป็นสิ่งเดียวนะครับที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการทำงานตรงนี้นะฮะ ไม่ใช่เรื่องผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่ จะต้องทำทุกอย่าง จากศูนย์นะฮะแน่นอนว่าเราเริ่มจากศูนย์เนี่ยอย่างตัวผมเองเนี่ยทำตอนแรกๆเนี่ย ก็ไม่ได้ว่าจะดีซะทุกอย่างนะฮะผิดพลาดตลอด เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับของปีที่แล้วอย่างเดียวนะฮะ มาดูยอดเริ่มต้นที่ผมทำตอนผมเริ่มต้นอันนี้ของปีที่แล้วจะเห็นว่า ปีที่แล้วเนี่ยผมมีรายได้อยู่แค่ 89,000 เหรียญเองทั้งหมดตั้งแต่เริ่มเมื่อตอนต้นเดือนOctober ก็คือตุลา <coughs> นะครับก็จะเห็นว่ายอดขายของผมมีเพียงเท่านี้เองนะฮะมันเป็นจุดเริ่มต้นของผมที่ทำฉะนั้นเนี่ยแต่ละวันเนี่ยมันก็ย่อมที่จะขายสินค้าได้มากน้อยแตกต่างกันอยู่แล้วแต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันยังไม่ถึงแค่เรียกว่ายังไม่พีคดีกว่า ในความคิดของผมคือในความคิดของผมคือมันยังไม่พีคมันยังได้เพียงเท่านี้อยู่นะฮะซึ่งผมเองก็ทำเต็มที่ทำตามแนวทางนะฮะที่ผมได้บอกเอาไว้ ในตัวคอร์สการสอนของ Amazon ในแบบของผมแบบนี้นะฮะก็เริ่มทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆจาก0เป็น10เป็น100ก็ค่อยๆทำไปนะฮะภายในเวลา3เดือนนะฮะ มันก็ได้ผลเท่านี้นะฮะ 89,000 เดี๋ยวจะไปดู ยอดของปีนี้นะฮะ ยอดของปีนี้ที่ผมทำ นะครับมันถึงจุดพีคนะฮะ คือการทำ Amazon แบบนี้เนี่ยเมื่อจุดหนึ่งเมื่อสินค้าของเราเนี่ยมันขึ้นมาอยู่ที่1หรือว่ามาอยู่ต้นๆแล้วเนี่ยมันก็จะขายดีโดยอัตโนมัติจะเห็นว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันจะมีแต่กลับขึ้นนะฮะ พอขึ้นมาปีใหม่ปั๊บ กราฟเด้งเลยเห็นไหมฮะเปลี่ยนแบบกราฟเด้งเลยก็คือ แต่ก็มันก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะขายได้ทุกวันขายได้ดีๆงั้นทุกวันนะฮะมันก็มีบางวันบ้างที่มันขายไม่ได้มันก็มีเช่นกันครับนะฮะเนี่ยอย่าไปวิตกจริตเวลาที่มันขายไม่ได้ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะฮะ ขายดีเท่าไหร่มันก็ต้องมีวันที่ขายไม่ดีบ้างเกิดขึ้นบ้างนะฮะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะฮะเป็นยอดคร่าวๆที่ผมทำนะครับก็ สิ่งหนึ่งเลยครับที่อย่าหมดก็คือกำลังใจนะครับแล้วก็ความอดทนนะฮะตั้งใจทำค่อยๆทำนะครับยิ่งเป็นมือใหม่เนี่ยอย่าเร่งนะฮะ ทำไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอย่าประมาทแล้วก็อย่าช้าจนเกินไปนะฮะถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันถูกต้องแล้วเนี่ยก็ทำให้เต็มที่ครับผมเอาใจช่วยนะฮะเพื่อให้ได้ยอดสูงสูงเข้าไปอีกสูงกว่าผมไปเลยนะครับ ขอบคุณมากครับผม